สวัสดีครับพี่น้องบ่าวต้อมอีสานพลัดถิ่น ตัดตัดลำมันเป็นมื้อที่สองพี่น้องมื้อนี้ บ่ทันมาขุดเด้อครับตัดลำอีกก่อนมื้อหนึง อีกผู้หนึงไปยำบ่วงพี่น้อง
โย้ย สารคดีดับ
นี่ตัดลำมันอีกพี่น้องมันหัวมันพี่น้อง เอ๊ะเอากล้องดู โอ้ยืนขึ้นไปสิเห็นกล้องเลยเนาะ ผู้หนึงไปยำบ่วงพี่น้อง ตัดเมื่อวาน
เออมา ถึงมาแค่
มื้อนี้ตัดอีกมื้อหนึงมื้ออื่นจังสิได้กู้พี่น้อง
เอาถึง ถึงรู้แล้ว
ซอยเพิ่นพี่น้องซอยเพิ่นอีกจักสองสามมื้อครับผมสิได้ไปอิสราเอลแล้วบัดนี้
แล้ว
ไปสู่งานอิสราเอลต่อพี่น้องวันที่หนึ่งก็ได้บินแล้ว
มาตายละ
มาซอยเพิ่นกู้มันจักรถสองรถก่อน บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้มันเพิ่น มีแต่ต้นใหญ่ๆ เก็บขี้ย้อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะต้นมัน ต้องการพันธุ์เมาเด้อพี่น้องเด้อใครอยากได้พันธุ์มัน
มาสารคดีดับ
ม่วน ปาด จักโลอี
สามโล
ฟ้าบ่ห้าโลพุ่นแล้วไปเอาไปกินเขาไปใส่ดากรถกระบะเลย
อืมเป็นลูกมันไม่มีขาลายมึงดีแหละ
<laughs>
กูกินมึง
เพิ่นยังเสียดายอยู่เด้อ
สักโล
นั่นลาไว้ขายเพิ่น โอ้ ไปพอวันนี้ทำงานอีกทำงาน น้องพี่น้องเริ่มคันทำงานแล้วบัดเนี่ย <laughs> ฮ้อนฮ้อนพี่น้องฮ้อน เหยียบลูกมันขึ้นรถพี่น้องฮ้อนแฮงโอ้ ตาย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 แดดนะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง ไปได้บ่เนาะรถก็ได้มึง เนี่ยน้ำหลองมันเลยพี่น้อง ปวด อื้ออื้อ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยคุณ ใครเตรียมรถแล้วครับเอาดูกมันไปช้ำ ไว้ถ้าปลูกหน้าฝน
บ่ เอาอันฉันดี
มืออื่นก็กู้หัวมันพี่น้องมื้อนี้ตัดดูกมันก่อน เก็บเรียบร้อยก่อนพี่น้อง เนี่ยตัดครับผม นี่แผนกขึ้นครับผู้ซ้ายครับ
บ่ ไป
เนี่ยพี่น้องแดนเขาหูบริไทย โอ้หาขุดแง่ก็ได้พี่น้องมือดัง ไปแล้วครับบนหกล้อ ขึ้นวันเถียจะพี่น้องฮ้อนแดดแห้ง เนี่ยได้หลายพี่น้องนี่เนี่ย เดี๋ยวมือหลังนี่มาขุดแง่อยู่นี่
โอ้ยบอกห้านี่แม่ เงินไหลอยู่ นั่นนี่ว่าว่าคู่กันมาคู่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถึงทางนี้ถึงทางนี้คู่ไปเรื่อยๆ
แล้วสูบน้ำ
ว่าแม่น จนแห้งก็ได้ยังจับบ่เบิดไป ที่ว่าอย่างก็ว่านหัว
อ๋อเรียบร้อยแท้ดอกนี่ แต่ว่าดังเอ็นตัวนี้นี่ถือดีดีเลย นี่ดี เอาในให้ปลาแดกลองเบิ้งสิรอดบ่
โอ้จะมาบอกประเดี๋ยวเด้อ
โอ้พ่อแม่หมอประเดี๋ยวอะไรเนี่ย
<laughs> หมอดปลาแดกไงบ่
เอา ไป โอ้ยได้แหหน่อยนี่
โอ้น้อยก็แตกดีเด้อล่ะ
มันคือเปลี่ยนว่าเนี่ยของว่า
เอาแล้วคือมาถูกพี่
อย่างนั้นเหรอ
บอก
หวานที่มาของแก้ว
มันกูพยานบอกมันวัน น้ำทำอย่างนี้ แกกันนอกไปนี่นะ ว่ามันป่า
เออ
มีป่าจะไป มันเปลี่ยนนะ ไอ้มันร้อนนี่คืออะไรมันอยู่เลยกับความออกตัวนี้
ไม่สูบน้ำใช่
เจ้าลองว่านสาวไปกลางมั้งหั่นน่ะ
โอ้ยกูย่างไปว่านมาฮอดมันมันบอดบ่ละมัน
ถือเลยเหรอ
มันบอดนี่คืออะไรบอกกูเลย ไม่หรอก มันบอดมันจะบอกกูเลย ย่างไป ง้อยหัวมัน
มันบ่อยู่กลางตัวหนาเจ้าเหรอ
เออกูกูกูง้อยหัวมันว่านนี่แหละ
ได้เถอะเนาะ
น่ะนั่นไม่ต้องห่วง
เห็นบ่
กูง้อยหัวมันว่านนี่แหละหัวถือตัว
พูดอ่ะ
เอาเนี่ย อ่ะคือหลายๆชีวิตลงแล้วใจเหี้ยตัวกูบ่นักไปเลย ตรงน้ำมันมี นี่ว่าเหี้ยมันใจอยู่ที่นี่กิน แต่ว่ากลางก็นี่เลย โอ้โหว่าเลยเนาะ
เบิดแล้วอ่ะปลา
ปลาทมันมันมานั่นแหละปลา ไปที่ไหน
ต้นหนาเจ้าน่ะ
โอ้โหดังเลย นี่บอก
เฮ้ยเฮ้ยยางลงไปปลากันหนีแล้ว
แต่ไม่ใส่ปลา น้ำหมดที่เขาเสียอีกอะไร วันไงข้ามหัวหรอกนะปลาไหม ก็ถืออยู่แต่ มันต่ำ มันเดี๋ยวมันต่ำแล้วมัน เนี่ย ลม ลมโอ้ อ้าว ก็ดี ตามทุกอีกก็ได้เลย โอ้ไม่ขี้ขาดทางลงอีกแต่ว่า ลงน้ำแท้ๆมันหนาวเลย เออคือ เดี๋ยวไป ต้มปนแล้วเนี่ย อย่างเมื่อวานนี่มั้ย อ่ะ ตามที่มัน ปอดไพ่ยังเนี่ย ฮะ
ไผคนไผตีนเจ้าย่างไปเนี่ย
ว้าจริงกูยุพูดแบบมั้งฮะ
ไผไผตีนเก่าเนี่ย
เอ้ยไพ่เก่าจะปวดบ้านอยู่เฉย
ใส่ปลา ใส่
ว่าม้วนกับปลาใส่ปลาพะนะอ๋อ ว่ายังขนาด
อ๋อถือเคยตีเลยนี่
อ่ะปลา
ที่ว่าได้ปลา
บอกคุณเลี้ยงตาปลาตัว
ที่ว่าได้ปลาแล้วนี่นะ ปลาตาบอดนี่
โอ้เฝ้าขึ้นไปว่ามันหนาว
เอาเอาเกียร์ให้นะ
ฮะโอ้บักสารคดีดับ ตายแล้วกู
ตัวหน่อยเถอะ
โอ้ ได้ได้ตัวหนึงก็อยากได้อีกตัวหนึงแล้วมึงเนาะ ปวดปวดหัวนะมึง มันได้ทำอะไรกับเอาลูกยาง ปวดหัวมึงเยอะเลยปวดหัว พ่อมึงเลย